ฮัลโหล ตอนนี้ ก็อยู่ที่ ที่มีเสากินรี เออ ไม่ไม่ใช่เสากินรี เป็นเสาช้างเนาะ เออ ตอนแรกจะแอบแอว่าอยู่ที่เกาหลี อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ เนาะ ก็มาปั่นจักรยานเงี้ยเห็นไหมปั่นจักรยานอุ๊ยจะจะตกไหมจะตก ปั่นจักรยาน อากาศดีมาก เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ อยู่ที่ไหนเอ่ย ใครทายถูก ถ้าทายถูกก็ เก่งมาก เออ อากาศดีมากเลย ปั่นไปก่อน ปั่นซิ่ง ซิ่ง เออ เฉลยก็คืออยู่ที่เขื่อนกระเสียว จังหวัด สุพรรณบุรีนั่นเอง ก็คือดูดีอ่ะโอ้โหดูบรรยากาศดิ โอ้โห ดีอ่ะ แบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงเย็นนะคะหกโมงสิบห้า ปั่น หลายคนบอกว่ามากับใครอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่ามากับแฟนที่เป็นตำรวจนั่นเอง ก็คือเขาอยู่ที่ เขาไม่ปั่นเขาเจ็บขา นี่ก็เลยมาแอบแอก็คือปั่นคนเดียว <laughs> มโนมโนมโน เออนะ ปั่นไปนะ โอ้โห ดีงามมาก ปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่น เราก็ปั่น มันไกลมากนะ มันโอ้โหดูดิ มันไกลแบบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนาะอันนี้คือสันเขื่อนไง มันก็คือแบบว่าได้บรรยากาศ เราได้มา สูบ ออกซิเจนเต็มปอด ส่วนใหญ่คนก็จะมาวิ่งมาปั่นจักรยาน อันนี้ก็คือที่ยืมมาเป็นจักรยานญี่ปุ่นเนาะ เช่ามาคันละสามสิบบาท คือดีจริงๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพี่ๆทหารมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารัก แอบจิกไปบ้างนิดนึง เออ แต่ไม่เป็นไร เหงาไหม ก็เหงาบ้าง แต่มันก็ ไม่เป็นไร เพราะว่ามีพี่ตำรวจรออยู่ <laughs> แอบแอบแล้ว ไปแล้วนะ